ในระหว่างในระหว่างรอสายนะคะ
อืม
ก็ถามว่าระหว่างดาวเสาร์กับดาวพระราหูเนี่ย
อืม อืม เออ
ยกย้ายเข้าสู่เจ้าเรือนต่างๆเนี่ยดาวเสาร์กับดาวราหูดาวดวงไหนมีอิทธิพลมากกว่าคะในทางลบ
อืม ไม่ได้ บอกแล้วไม่ได้เขาเขาพูดไปแล้วว่าดาวทุกดวงมีทั้งคุณและโทษอยู่ในตัวของมันเราจะบอกว่าคนนั้นมีอะไรอิทธิพลมากเนี่ยไม่ใช่มันต้องบอกแล้วว่าทุกอย่างต้องดูที่พื้นดวงเดิม
ค่ะ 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 ก็คือสรุปว่าถ้าดาวใหญ่ๆค่ะถ้าดาวใหญ่ๆยกดาวราหูดาวเสาร์หรือดาวพฤหัสยก
ว่าพื้นดวงเดิมว่าคุณเป็นอย่างไรเออดาวใหญ่ อืม นั่นนะคุณคุณคุณมินตราว่าแล้วเขาบอกโทรเข้ามาแล้วทางบ้านเขาบอกคุยมากเหลือเกินเนี่ยเราเอารับสายเลยเอาครับไม่ต้องอะไรว่าไปเลย
ก็จะมีอิทธิพลต่อชีวิต อ่ะอ้าวในระหว่างรอสายค่ะสวัสดีค่ะคุณมินตาค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ คุณมินตาอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดคะ
อยู่ดอนค่ะ
อุดรใช่ไหมคะ
อุดรอีกแล้วอุดรมาบ่อยเนาะ
ค่ะ
อุดรมีรถยนต์แล่นผ่านด้วย
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สามสิบสิบ ธันวานี่เต็มสามสิบเก้าค่ะ
สามสิบเก้านะคะอายุสามสิบเก้านะคะ
อืม
สองห้าหนึ่งสามค่ะปีจอ
อาจารย์ สองห้าหนึ่งสามนะคะ
อ่า นะครับคุณมินตราคุณก็นะเขาบอกว่าดวงคุณเนี่ยต้องระวังเรื่องการคบเพื่อนฝูงนะครับและอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะมีมิตรสหายเพื่อนฝูงมาหาดวงคุณเป็นคนชอบสนุกสนานในฮาปาร์ตี้ดวงคุณแต่ตอนนี้ต้องระวังก่อนเลยนะครับจะหงุดหงิดง่ายเหมือนจะมีปัญหาเรามีอุปสรรคเข้ามาเรามีระวังจะมีเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะครับจะมีการเรื่องเอกสารสัญญาหรือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะครับดวงคุณมีโอกาสจะได้เดินทางไกลนะครับเดินทางไกลนู่นแล้วจะมีเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนี่มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์ดวงของคุณเขาบอกว่าสิ่งอะไรที่คุณคิดคุณอยากจะทำทำไปเลยดวงของคุณแต่ดวงคุณระวังปัญหาเรื่องความรักหน่อยนะครับความรักมักจะไม่ได้ดั่งใจดวงคุณต้องระวังเรื่องรักซ้อนหรือรักสามเศร้าไว้ด้วยนะครับและอย่างหนึ่งก็คือที่บ้านให้ดูแลเจ้าที่ด้วยที่บ้านคุณเจ้าที่ค่อนข้างแรงนะครับที่ตรงนี้เป็นที่ที่เหมือนกับว่ามันเคยเป็นสมรภูมิรบและเกิดการเรียกว่ามีการเสียชีวิตเยอะตรงนี้ที่คุณอยู่นะครับแล้วก็มีหลากหลายด้วยถ้าทำบุญให้เขาหน่อยก็จะดีนะครับตอนนี้อายุ
ค่ะ ค่ะ
ทำอาจารย์คะทำยังไงคะอาจารย์
สัก ขั้นแรกก็คือหนึ่งเอาพระมาสวดที่บ้านก็ได้แต่จริงๆ
ค่ะ
ไม่หนูหนูอยู่ห้องเช่านะคะอาจารย์
แล้ว เออก็เอาพระมาก็ได้ห้องเช่าก็ได้นะครับเพราะว่าที่ตรงนั้นน่ะค่อนข้างแรงนะมันมีผีแขกด้วยนะจะบอกให้ตรงนั้นนะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นคุณก็พยายามสวดนะเอาถ้าเอากับข้าวอะไรให้ก็ได้ยกเว้นหมู เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
เออนะครับแล้วดวงคุณเนี่ยเป็นคำจริงดวงคุณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนมีเซนส์มีญาณสังหรณ์แม่นดวงคุณนะแล้วคุณจะสื่อสัมผัสกับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมได้เพราะฉะนั้นให้คุณพยายามไหว้หรือสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยนะครับแต่เรื่องความรักระวังรักเสียซ้อนอย่างที่บอกนะครับอ่าทีนี้จะถามอะไรเชิญครับ
มีคำถามไหมคะ
ถามเรื่องการเงินค่ะอาจารย์ทำไมมันติดขัดจะแก้
การเงินค่ะอาจารย์
การเงิน
ยังไงคะอาจารย์
ค่ะ
การเงินไม่ work ครับบอกได้เลยว่าการเงินตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินของคุณตอนนี้บอกเลยว่าเดือนนี้ทั้งเดือนอะไรก็ไม่ได้ดังใจเบื่อหน่ายเซ็งท้อแท้อีกต่างหากไงเพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยนะมันจะมันจะมีปัญหาไปจนถึงเดือนธันวาจนกว่าจะขึ้นเดือนมกราคมนะครับจึงจะคลายเพราะฉะนั้นตอนนี้บอกเลยหงุดหงิดคุยอะไรก็ใครข้างๆเดี๋ยวก็ขัดแย้งกับเขาไปทั่วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆ
อ๋อ
ค่ะต้องใจเย็นค่ะ
นะครับ
อ๋อ
คือดวงยังไม่ดีพยายามทำบุญด้วยนะอย่าคิด
แล้ว
ค่ะ
จากเงินไม่ตก
ค่ะ แล้วแล้วที่ว่าเลี้ยงเลี้ยงเจ้าที่นี่เลี้ยงยังไงคะอาจารย์
เรื่องเจ้าที่ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือหมายความว่าให้นิมนต์พระมาสวดหรือเราไปทำบุญสังฆทานก็ได้แล้วก็อุทิศให้กับเจ้าที่ด้วย
อ๋อเป็นเป็นเจ้าที่เป็นเป็นแขกหรือเป็นไหนเหรอคะอาจารย์
นะ เออมีผีแขกด้วยนะเจ้าที่ตรงนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ มีคำถามอีกไหม
นะครับ
อ๋อเพราะว่าเช่าเขาอยู่เหรอคะอาจารย์
คะ
เออนั่นแหละก็คุณลองดูสิบางทีบางครั้งมันอาจจะมีอะไรแปลกๆให้คุณดูอยู่ในบ้าน เออเพราะนั้นก็
ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีอะไรน่ากลัวแต่ทำอะไรให้ดีกับเขาอีกอย่างเขาไม่ชอบทำอะไรให้รกให้อยากให้วางอะไรหรือให้เป็นที่เป็นทางเขาอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็
เพราะการเงินนี้ติดขัด
ครับติดขัดไปจนถึงเดือนธันวาเลยจนกว่าจะขึ้นเดือนมกราคม
ไปจนถึงเลยใช่ไหมคะอาจารย์ไม่มีทางแก้เลยอาจารย์
อ้าวก็
มีทางแก้ไหมคะ
แก้ไม่ได้ครับตอนนี้เพราะดวงมันขึ้นไว้ว่ามันไม่มีหนทางแต่อย่างเดียวก็คือหมายความว่ามันจะมีเกี่ยวกับว่าดวงคุณเนี่ยมันเรื่องการเงินมันไม่โอเคมันไปดีเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเรื่องหลักทรัพย์อะไรนู่นดวงคุณนะจะไปทางด้านนู้นนะครับเพราะนั้นมีเงินก็ซื้อเป็นที่ดินเป็นหลักทรัพย์ไว้ก็แล้วกันนะครับหรือเอาที่ดินไปจำนองนู่น
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ยัง
แล้วเรื่องคู่ครองนะคะอาจารย์
ไม่ work ดวงคุณเนี่ยก็อย่างที่บอกกันระวังรักสามเศร้า
คู่ครองอาจารย์
ดวงคุณต้องบอกรักแรกระวังจะผิดหวังระวังจะเจอเรื่องชู้ๆสาวๆนะดวงคุณเนี่ย
ไม่ตอนนี้ก็อยู่กับแฟนแก เป็นจะเป็นคู่กันไหมคะอาจารย์
ต้องถามก่อนว่าแฟนคนนี้เขาผิดหวังรักมาหรือยัง
ผิดหวังรัก
อืมเขาเคยมีคู่แล้วผิดหวังมายัง
ก็เลิกยังไม่เลิก
เออ
ทางทะเบียนแต่ว่าเลิกมาอยู่กันนานแล้วค่ะอาจารย์
ได้รักรักเขายังมามาไปไปเพราะดวงคุณเป็นรักสามเศร้า
อ๋อ
อืม
อืมนะครับแต่ไม่เป็นไรก็โอเคอยู่ได้แต่เขามีลูกแล้วเหรอลูกกับแฟนเก่าเขาอะ
มีแล้วค่ะสองคน
เออนะเขาก็ห่วงลูกเขาอะนะครับ อืม
อ๋อ
ไม่มีอะไรหรอกก็อยู่ได้แต่ตอนนี้ระวังจะหงุดหงิดจะขัดกันด้วยเรื่องมันเป็นเรื่องกันแล้วกัน
ค่ะ
นะจ๊ะ
ค่ะค่ะอาจารย์
ค่ะ
อ่าโอเคจ้ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าเอาว่าต่อไปเลยครับ
ค่ะ สายต่อไปนะคะ คุณประวิทย์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประวิทย์คะ สวัสดีค่ะ คุณประวิทย์อยู่ไหมคะ
ฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประวิทย์ค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินเสียงครับ
ค่ะ
อ่าว่าไปเลยเสียงดังฟังชัด
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อยากอยากจะถามเรื่องโชคลาภนะครับ
ค่ะคุณประวิทย์อายุเท่าไหร่คะ
ฮะ
อายุเท่าไหร่คะ
ผมอายุยี่สิบยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้านะคะอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดคะ
อ่าว่าไปเลย
อยู่สมุทรปราการเนี่ยครับ
อาหมดประการ
สมุทรปราการแค่นี้เองค่ะอาจารย์ค่ะเชิญค่ะ
คุณมวิทย์ครับตอนนี้บอกได้แล้วว่าคุณกำลังรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายเซ็งอะไรก็ไม่ได้ดังใจจิตใจคุณกำลังห่อเหี่ยวท้อแท้ตอนนั้นดวงคุณบางครั้งก็ชอบเพ้อเจ้อเพ้อฝันสิ่งอะไรที่ไม่ดีอย่าไปมองมันคุณชอบมองแต่สิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมาจิตใจคุณมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยดีระวังเรื่องแต่ว่าถามว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่งไหมโอเคเก่งเงินต้องได้จากงานจะหวังจากเสี่ยงหวยรวยหุ้นไม่ใช่ดวงของคุณมีโอกาสจะมีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะแต่ถามว่าถูกได้ไหมถูกแต่ต้องหลังสามสิบไปแล้ว นะครับแล้วดวงคุณเนี่ยเขาบอกว่า ดวงคนนี้นะครับต่อไปจะมีหลักฐานฐานะหรือว่ามีที่อยู่อาศัยได้เพราะฉะนั้นการเงินการทองถ้าจะเสี่ยงโน่นเบอร์บ้านเบอร์รถโน่นหวยจะออกแต่ตอนนี้เขาบอกอย่าคิดมากอย่าวิตกกังวลเดี๋ยวโรคประสาทจะถามหาคุณเหมือนบางครั้งจะฟุ้งซ่านเกินไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาคุณเนี่ยหนึ่งระวังตอนนี้อายุยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนี่ยไม่ค่อยดีสิ่งอะไรที่มันต่างก็ดีดวงคุณจะไปดีตอนสามสิบ สามสิบไปแล้วนะครับแล้วมีโอกาสได้เดินทางไกลจะอยู่เหมือนเราดวงจะอยู่ใกล้แม่ไม่ได้มันต้องอยู่ไกลกันมามาไปไปแบบนี้ นะครับอาจจะถามอะไรเชิญครับ
ค่ะมีคำถามไหมคะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วเรื่องความรักล่ะครับ
ความรักไม่
ความรักค่ะอาจารย์
work ครับดวงคนนี้เขาบอกรักที่หนึ่งที่สองที่สามไม่ได้ดั่งใจ ดวงความรักก็ได้อยู่ใกล้กันระวังชอบขัดทะเลาะกันจะทะเลาะกันจนชาชินก็ได้ดวงคุณนะเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่ไม่ดีอย่าไปมองมันบางครั้งคุณชอบเอาเรื่องเก่าที่ทะเลาะกันหรือเคยคุยกันมาแล้วเนี่ยพอลาพอมาทะเลาะกันก็ขุดเรื่องเก่ามาว่ากันนะเพราะนั้นก็บอกสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปมองมันนะครับแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีให้ นะครับดวงแฟนเนี่ยเขาระวังปัญหาเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องดวงแฟนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องพี่น้องเขา
ครับ ครับ
อืมอ่า
แล้วไอ้ไอ้ดวงโชคลาภนี่เกินเลยสามสิบไปแล้วเหรอครับ
ใช่ถูกต้องแล้วจะไปมีโชคถูกรางวัลตอนเดือนมีนาคม
ค่ะ
มีนาเหรอครับ
มีนาค่ะ
ครับมีนา
อ๋อตอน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 นี้ก็ยี่ยี่สิบเก้าแต่แต่ยังไม่ถึงไอ้
เดี๋ยวคุณต้อง
เพราะว่าต้องเกิดสองสามนะครับ
อ่าต้องสามสิบอ่ะสามสิบไปแล้ว
อ๋อ
อ่านะครับจะได้ย้ายที่อยู่ได้บ้านอะไรใหม่ตอนนั้น
ค่ะ
นะครับ อืมอ่าโอเค
ครับครับขอบคุณ
ค่ะ
โอเคจ้า
ครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระวังสุขภาพด้วยนะคุณประวิตรอ่ะ
ค่ะ คุณประวิตรค่ะ
ระวังเกี่ยวกับช่วงท้องความดัน
ค่ะ